โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเอ็มจากช่อง Mister M and M นะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมเรามาต่อที่ Sky bees นะครับผมก็คลิปนี้ผมอัดช้าไปหน่อยนะครับผมคือผมเพิ่งมาอัดเมื่อวานเลยก็คือวันพฤหัสนั่นเองคือผมช่วงนี้ผมค่อนข้างแบบว่าหมดไฟนิดนึงนะครับผมก็แต่มันก็ใกล้จะครบหนึ่งร้อยวันแล้วนะครับผมแต่ก็นั่นแหละเออก็พยายามเล่นต่อไปอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะทำเจ้าเครื่องสกัดนะครับผมสกัดเอ่อของที่ได้จากพวก honeycomb พวกนี้นะครับผมก็เอ่อเดี๋ยวผมจะปลดประจำการเจ้าผึ้งสองชนิดนี้นะครับผมก็คือผึ้งน้ำแล้วก็เอ่อผึ้งไม้นั่นเองนะครับผมเพราะว่ามันไม่สามารถเอาไปสกัดได้เนาะคือมันสกัดได้แหละแต่ว่าคือผึ้งไม้เนี่ยก็คือมันต้องเอาไป craft นะครับผมไม่ใช่แบบว่าสกัดแล้วได้ไม้เลยอะไรเงี้ยก็เออเดี๋ยวเราขอดินสักนิดนึงก็เดี๋ยวเราจะปลดประจำการผึ้งไม้กับผึ้งน้ำนะครับผมเออเดี๋ยวลืมอีกแล้วเอาผมทำบล็อกอาหารของผึ้งสลามี่เพิ่มนะครับผมอีกสักสองบล็อกซึ่งผมไม่แน่ใจว่าที่เลือดมันลดเนี่ยคือมันบั๊กติดบล็อกหรือเปล่านะครับผมผมไม่แน่ใจเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังผลิตให้ไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาออกนิดนึงก็จริงๆอยากทำอีกสักอันหนึ่งเนาะเอาไว้ตรงนี้มันจะได้แบบว่าแล้วก็ข้างหน้านี้ผมจะเว้นไว้นะครับผมเผื่อว่าแบบผึ้งมันออกมาไม่ได้นะแบบมันติดหัว skeleton อะไรอย่างงี้นะครับผมโอเคส่วนผึ้งไม้ผึ้งไม้ปลดได้เลยแต่ว่าผึ้งน้ำคงต้องรอก่อนนะครับเออผมอยากได้เอ่อ honeycomb เพิ่มเอามา craft นะครับผมเป็นบล็อกอาหารอีกบล็อกนึงไม้เราสามารถปั๊มได้นะครับผมตรงโน้นนั่นเองก็ถ้ามันปั๊มได้ก็คงไม่ต้องใช้หรอกมั้งก็ตรงนี้ผมจะเลี้ยงเป็นผึ้ง fishy แทนนะครับผมแล้วก็มันกินดอกไม้ก็ปักให้มันไปทั่วมันก็ตอมดอกไม้แหละโอเคผึ้งน้ำยังให้ honeycomb เราไม่เยอะเรายังปลดไม่ได้อะคือผมยังต้องการ honeycomb อยู่ต้องการอีกสิบแปดอันในนี้มีกี่อันอะในนี้มีบล็อกหนึ่งเอ้ยได้แล้วนี่หว่าโอเคปลดประจำการได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะปิดด้วยบล็อกอาหารของผึ้ง pigman ละกันเอาตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนี้ก็จะเลี้ยงเป็นผึ้ง pigman แทนนะครับผมจะผลิต glowstone ให้เราเนาะเลี้ยงตามนี้ละกันนะครับผมส่วนผึ้งไม้ผึ้งน้ำก็เก็บไปก่อนเลยไม่ได้ใช้แล้วอาจจะมีผสมพันธุ์บ้างนะครับผมแต่ว่าคงไม่ได้ใช้แบบว่าทำไม่ได้ใช้เอามาผลิต honeycomb แล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะทำในส่วนของเจ้าบริเวณนี้นะครับผมเป็นพื้นที่สำหรับ สกัด honeycomb นะครับผม ซึ่งผมจะแยกส่วนเก็บของกับตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ไว้เก็บของทั่วไปเนาะ ก็ตรงเนี้ยผมจะเก็บเฉพาะเอ่อวัตถุดิบที่สกัดได้นะครับผม ก็อย่างแรกที่ผมอยากทำเลยคือเอ่อเจ้าเครื่องอะไรนะที่ตอนนั้นเราอ่าอ่า craft diorite มานะครับผมก็เราต้องทำเครื่องนี้นะครับผมก็ craft ได้เลยเนาะแล้วตัวหมุนมันใช้อะไรอ่ะนี่นี่นี่เจอแล้ว wooden crank เออกว่าจะเจอ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะสามารถหมุน diorite นะครับผม มัน อ๋อ มันมีโอกาสไม่ได้ด้วย อ่ะ ลองหมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องการควอตมาก โอเคได้แล้วสองอัน quartz dust quartz dust เอาไปทำอะไรได้อีก ทำยังไงถึงจะเป็นควอตเอาไปใส่ในนี้ โอเค โหลสีฟ้า เอามาทำเป็นควอตทำมาสักสองอัน นี่ก็หมุนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องเอาควอตนะครับผม เพราะว่าคือในระบบเก็บของเราเนี่ย มันจะมีสิ่งนี้อยู่ <laughs> มันคือ drawer ที่เก็บได้สี่อย่างนะครับผม ซึ่งผม craft มาแต่ว่าเจ้าตัว controller เนี่ยที่มันจำแนกให้เนี่ย คือมันต้องใช้ควอตนะครับผม ซึ่งตอนแรกผมจะเอามาเก็บใส่นู่นพวกเอ่อของ drop monster นะครับผม แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าไม่มีควอตอยู่ตอนนั้นนะครับ ไม่รู้วิธีทำควอตเนาะ ตอนนี้หินยังพอมีอยู่ โอเค ควอตสองอัน เอามา craft เป็น เอ่อ redstone comparator นี่แหละที่ต้องการ ซึ่ง เอ่อ เราจะวาง drawer ไว้ฝั่งนี้นะครับผม ก็วางเป็นแถวไปเลย เอาสักสองชั้นก่อนก็พอนะครับผม เพราะว่ามันเยอะ เยอะอยู่นะ แล้วก็ต้องการกุญแจด้วย drawer key ทองมาใส่นี่ โอเค มันสามารถล็อกกล่องได้นะครับผม เดี๋ยวดู นี่ล็อกได้ เดี๋ยวเราจะย้ายระบบตรงนี้มานะครับผม ย้ายระบบผลิตตรงเนี้ย เออ ผลิตลาวา ผลิตไฟฟ้านะครับผม ไปฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็เพิ่มจำนวนมันนะครับ ผมจะ craft แคมป์ไฟ โอเค soul sand เราหมดใช่ไหม เดี๋ยวเราปั๊มเพิ่มนะครับผม ผมอยากให้มีสักหกอันอะอันนี้ทำน้ำ อันนี้ได้ไหมอ่ะเมล็ด เมล็ดเราจะหมดแล้วด้วยนะ อันนี้ควอตเสร็จแล้ว ผึ้ง andesite เดี๋ยวเลี้ยงทีหลังนะครับผม คือตอนนี้ผมรู้สึกว่า เออเราไม่สามารถไม่สามารถได้ Nether Star ในทันหนึ่งร้อยวันได้ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะมากนะครับผม มันต้อง craft หลายอย่างมากที่ผมดูแล้วเนี่ย ซึ่งมันไม่ทันไม่ทันร้อยวันแน่ๆทุกคน ผมก็เลยล้มเลิกที่จะ craft Nether Star นะครับผม หรือว่าเอ่อหัว Wither นั่นแหละ ซึ่งก็คงจะเลี้ยงผึ้งระบบแบบนี้ไปก่อนนะครับผม แบบที่ว่ามันเก็บด้วย dispenser เนี่ยนะครับผม โอเค ตอนนี้ผมต้องทำต้องทำ soul sand เพิ่ม อย่างน้อยผมต้องมีแคมป์ไฟหกอันนะครับผม สิ่งที่ยากเลยเนี่ยคือเจ้าตัว เอ่อ casing ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันต้องมาเผาเป็น มันต้องมาเผาในแคมป์ไฟเท่านั้นนะครับผม เผาในเตาไม่ได้ โคตรเซ็ง เนี่ยมันต้องมานั่งเผาทุกคน แล้วก็ทำเจ้าตัว auto processing นะครับผม หก อันแล้วนะ แล้วก็ tempered glass อีก โอเค ผมวางอันนี้ไปก่อน ช่วย ช่วยเผา มีกระจกอีกนะครับผม เรียบร้อยเกมมา ตรงนี้จะเป็นโซนปั๊มลาวานะครับผม แต่ผมว่าต้องเอาออกนิดนึง เอาไว้ตรงนี้เลย แคมป์ไฟ tempered glass โอ้ยควันขโมง ทีนี้แล้วก็เราจะต่อท่อ เอ้ย วางอันนี้ไว้ข้างบน อ่ะ แล้วก็เราจะ craft แท้งใหม่นะครับผม เป็นแท้ง Singularity ที่แบบคูณสี่อ่ะ <laughs> Singularity Tank สี่ แล้วก็อันนี้ลงเป็น jumbo jumbo tank ก็ท่อมาลงตรงนี้ เอ่อ หิน หินผมว่าเอาไว้ตรงนี้แล้วกันข้างหลังได้แล้วเนาะ แล้วก็ทีนี้ก็จัดการ เอ่อ temperate glass ปรับทั้งหมดให้เป็นปั๊มลาวานะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราย้าย เราต้องต่อท่อออกจากแท้งนะครับผม อ่า แล้วก็ผมจะค้ามาอีกสักสองเครื่องแล้วกันนะครับ เจ้า เอ่อ magmator เนาะ magmator โอเค ได้แล้วนะครับผม แค่นี้เรียบร้อย จึ๊บ จึ๊บ อ่ะ แล้วก็ต่อท่อมาเลยนะครับผม อ่า แล้วก็ดูด เอ่อ ประแจ โอเค ก็ดูดมาเลย โอเค ทีนี้มันก็เริ่มดูดลาวามาแล้วนะครับผม แล้วก็ผลิตพลังงานแล้ว อ่ะ ตอนนี้ลาวาหมดถัง <laughs> ปั๊มเรื่อยๆอยู่นะครับผม โอเค ทีนี้เราไป craft เจ้าเครื่องสกัดนะครับผม Confuse มัน มันชื่อเครื่องว่าอะไรนะ Centrifuge เออ ใช่ใช่ Centrifuge ส่วนลาวาตรงนี้เราเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นนะครับผม เรียบร้อย สี่อัน อันนี้ก็จะต่อกับระบบไฟฟ้าตรงนี้นะครับผม นี่ไฟมันก็จะเริ่มเข้ามาแล้ว โอเค ไฟเข้าแล้ว ทีนี้ก็เหลือเอาไอเทมเข้ามานะครับผม ก็ผมจะเอาเข้า เอ่อ โดยตรงเลยแล้วกันนะ นี่ไม่เอาเข้ากล่องแล้ว เอ๊ะ หรือเอาเข้ากล่องดี โอ้ มันเยอะมากเลยอะ ผมว่าเอาพักไว้ในกล่องดีกว่า แล้วก็ โอ้ย เดี๋ยวนะ ผมไม่เสียดายแล้วตอนเนี้ย เอากล่องมาก่อน ขอกล่องคืน ขอกล่องคืนหน่อย โอ้ ร่วง <laughs> โอ้ ร่วงไปตรงนั้นเต็มเลย จากกล่องนี้ไปด้วย เอ่อ ใส่ jetpack ก่อน <laughs> ไปเอาคืนก่อน โอเค มันก็จะดูดไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ก็มาพักไว้ตรงนี้ อันไหนที่ดูดไม่ได้บ้างไม้ ส่วนอันนี้เราเอาไปคราฟเป็นไม้นะครับผม ที่เหลือก็เนี่ยมันจะเริ่มดูดเข้าไปแล้ว ก็พวกนี้จะได้เป็นไอเทมหมดเลยนะครับผม ก็ผมจะเอาเข้ามาจากทางนี้แล้วกัน คือมันจะ <laughs> รกๆหน่อย ตรงนี้ก็ผมว่าเอาออกดีกว่า มันเดินไปไม่ถึงอะส่วนอันนี้เอาไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้จะเป็นแยกเนาะ เออเรามีมรกตแล้วใช่ไหม ในนี้มีแล้วเนาะ เราจะทำตัวอัปเกรดนะครับผม ตัวอัปเกรดจะใช้อันนี้ อ่า นี่ทำมาเยอะๆเลยนะครับผม มันจะได้จุของได้เยอะๆนะ ก็ผมจะจุอันนี้สักสองละกัน โอเค สอง แล้วก็ เอ่อ ที่เยอะๆน่าจะเป็นฐานเนาะ อ่ะ สามเลยแล้วกัน เก็บเยอะๆ แล้วก็ต่อท่อมาตรงนี้เลยครับผม อ่ะ ปรับเป็นดูดไอเทมออกนะ โอเค ไอเทมก็จะดูดหมดไปแล้วนะ ก็มันจะไปเข้าที่ controller นะครับผม โอเค ดีมากที่มันเลือกเอาอันข้างล่างก่อนนะครับผม โอเค แล้วตรงนี้ก็มันก็ปั่นเรื่อยๆนะครับผม ซึ่งจริงๆมันควรจะมีที่เอาแบบว่าของเหลวอะเอาออกด้วย เป็นน้ำผึ้งนะครับผม งั้นผมทำ jumbo tank อีกอันนึงแล้วกันไว้ใส่น้ำผึ้งนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเราต้องเติมขวดเรื่อยๆถูกไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมุดลงไปตรงนี้นะครับผม จึ๊บ อ่ะ อ่ะ โอเค ได้เรื่องนะ โอเค นี่ไง น้ำผึ้งมาแล้วนะครับผม ซึ่งมันเต็มเร็วมาก เดี๋ยวแปด bucket แล้วเหรอ เอ้ย ไวเกิน โอเค น้ำผึ้งมันก็จะอยู่ในนี้แหละ ส่วนอันนี้ลาวาเหลือไหม ผมอยากจะดูว่าลาวามันปั๊มทันเปล่า เฮ้ย ทันอยู่ ใช้ไม่เยอะเนาะ โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เป็นจุดเก็บไอเทมนะครับผม จุดเก็บฮันนี่คอมนั่นเอง ก็ตอนนี้มันก็ไล่ไล่ปั่นอยู่นะครับผม เพราะว่ามันเยอะอยู่นะ ก็ในซีรีส์นี้เดี๋ยวก่อนครบหนึ่งร้อยวันผมว่าจะเลี้ยงผึ้งให้ได้เยอะที่สุดนะครับผม แล้วก็ค่อยปิด ก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับผม ในซีรีส์นี้ ก็อันนี้ก็ถือว่าเยอะสำหรับผมละ <laughs> คือมันยากกว่า Sky bees หนึ่งนะครับผม ซึ่งอันนั้นอะง่ายกว่าเยอะ แล้วก็เอ่อสามารถต่อได้อีกหลายทางนะครับผม ไหนเราลองเอามาคราฟเป็นไม้สิ นี่ไง ที่ผมบอกคือมันต้องเอามาคราฟนะครับผม เนี่ย เอามาคราฟก็จะได้เป็นไม้ เอ่อ ตอนนั้นเราทำบล็อกอาหารไว้อีกหนึ่งบล็อก เอาไว้ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ยังไม่ได้หัว ยังไม่ได้ไข่นะคะผม ไข่ skeleton ก็นั่นแหละ มันใช้เวลานานมากทุกคน ตอนผมไปทดลองอ่ะ มันไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บได้เลยนะ มันนานมากๆ มันมีโอกาสน้อยมากๆที่จะได้ไข่ไข่ผึ้งมานะครับผม เฮ้ย น้ำผึ้งมันเพิ่มไวไปเปล่า ผมไม่รู้แท้งเดียวจะพอหรือเปล่านะ อาจจะต้องสองแท้งว่ะผมว่า เอาเหล็กมาจำแนกไว้ เพราะว่าเหล็กมันเยอะเนาะ เหล็กมัน คือผึ้งเหล็กเราเยอะที่สุดนะครับผม ก็จำแนกไว้ตรงนี้ แล้วก็เราสามารถล็อกไว้เลยนะครับ มันจะได้แบบว่าไม่เปลี่ยนตามจำนวนไอเทมนะครับ โอเค ทีนี้ก็แค่รอนะครับผม รอให้มันปั่นมาเรื่อยๆนะ ก็ถ้าจะให้ดูตัวเลขนะครับผม มันต้องใช้ quantify key ซึ่งมันต้องใช้สมุดกับ ink sac อืม คือผมยังไม่เคยเห็นปลาหมึกใน <laughs> ยังไม่เคยเห็นปลาหมึกในมอดนี้เลยอะ เดี๋ยวผมว่าจะลองเทน้ำดูนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองเทน้ำแล้วก็ลงไปข้างล่างดูนะครับผม อ่ะ เทสักตรงนี้แล้วกัน ฟาร์ม monster อ่ะ แล้วก็มาฟาร์มซะหน่อย เอ้ย ไม่เอาทีละตัวดิ เอาแบบฟันรวมแบบเมื่อกี้ ผมต่อยแล้วกัน <laughs> รวมว่าไหนดูซิเราได้ของดีอะไรไหมอะ ไม่มีเลย แบบไม่มีเลยอะ ไม่ <laughs> ไม่มีของดีอะไรเลย โอเค เออ เรากด โอเวอร์ไว้ก่อน มันจะมีปลาหมึกไหมเนี่ย คือถ้าปกติแล้วในเวอร์ชั่นเก่าๆ คือปลาหมึกมันจะเกิด เอ่อ ใต้ ใต้น้ำไอเนี่ยนะ ระดับน้ำนะครับผม หรือผมต้องสร้างบอกไว้ว่า ผมก็ไม่รู้อะ ไม่ ผมไม่เคยสร้างฟาร์มปลาหมึกมาก่อน อันนี้เริ่มซนแล้ว <laughs> เริ่มหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ปลาหมึก อ่ะ ผมเอาระดับสี่สิบแล้วกันนะ พนันเลยไหม ผมว่ามอนเกิดก่อน <laughs> ผมยังไม่เห็น คือผมก็ยังไม่เคยทำฟาร์มปลาหมึกในสกายบ็อกมาก่อนนะ อืม อืม เนี่ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยมันกว่า แบบเนี้ยมันกว่า อุ้ย ดาบ Glowstone Sword โอ้โห ดู ability น้อยมาก เอ่อ ไรวี่แววปลาหมึกนะ แต่เดี๋ยวผมลองไปทำน้ำเต็มดู โอเค ไหนดูซิถึงไหนแล้ว ยังไม่ได้ของใหม่เลยเหรอ มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยใกล้แล้ว ใกล้หมดแล้ว นี่ไง เหล็กมาแล้ว เหล็กเริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้เยอะเหมือนกันนะ แท่งไฟ Ancient Debris ก็เยอะ เรา เรามาทำชุด ชุด Netherite กันไหม เออ ไหนๆก็ใกล้จะจบคลิปแล้ว เพราะว่าวันนี้คงไม่ได้ทำอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผม คือฟาร์มเหล็กอะผมก็ยังไม่มี name tag นะ ก็เลยแบบว่ายังไม่ทำแล้วกัน รอให้มี name tag ก่อน เออ พูดถึง name tag งั้นเราเลี้ยง เอ็น พี ซี Librarian เลยดีกว่านะครับผม เออ เดี๋ยวขอชาร์จนิดนึง แบ่งชาร์จหน่อยนะ ก็เดี๋ยวเรามาทำชุด Netherite เลย <laughs> จึ๊บ เอ้ย มือลั่นอีกแล้ว โอ้ย ให้ตายเถอะครับทีละอันนะ ใจเย็นๆนะ มือลั่นครับ เต็มๆเลย โอ้ มีวิดไดมอนด์ เย้ เฮ้ย แต่รองเท้าเรา netherite แล้วนี่หว่า เออ เอาแล้วผมจะเก็บชุดทำไมวะ Smithing Table Ancient Ancient Debris เอามาสิ เอาเผาก่อน จะได้เป็นชุด netherite แล้ว part นี้ <laughs> โอเค สรุปผมไม่ได้สร้างเกาะเพิ่มเนาะ ก็เอาใช้ตรงนี้แหละแทน เพราะว่ามัน มันจะได้แบบว่าสะดวก อันนี้เผาเสร็จแล้ว เอามา craft กับทอง จึ๊บ จึ๊บ เย้ เย้ เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน <laughs> มันจะได้ดูเป็น netherite ทั้งหมด เย้ ได้ชุด netherite แล้วทุกคน <laughs> มันก็นานเหมือนกันนะกว่าจะได้เนี่ย แต่ว่าจริงๆมันได้ตั้งนานแล้วแหละ ถ้าผมแบบว่าเอาพวก honeycomb มาปั่นมือเองนะ ได้ควรได้ตั้งนานแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเวลาที่เหลือในคลิปนี้เราจะทำ enchant ละกันนะ เพราะว่าเลเวลเราเยอะเหลือเกิน เออ แต่เราไม่มีหนังนี่หว่า งั้นเราต้องเลี้ยงวัวสินะ เออ เราหาหนังด้วยวิธีอื่นได้ไหม อ๋อ เนื้ออ๋อ แต่มันต้องมีอันนี้ว่ะ เฮ้ย อันนี้ craft ได้นะ รู้สึกเจ้า rune นะคะผม เป็นหิน rune เออ craft ได้ Ender Pearl เราหมดหรือยัง ยังเนาะ โอเค เราเอา Ender Pearl ไปใส่ในบ่อมานาเนาะ จึ๊บ จึ๊บ เย่ ได้แล้ว ซึ่งอันนี้มันต้อง เหมือนจะต้องเอาไปวางข้างใต้นะ ใต้บ่อมานา เออ ซึ่งผมคิดว่าจะต้องใช้ jetpack แล้วก็ต่อลงไปเพื่อไม่ให้มันตก คือมันสามารถเอาออกก็ได้หรือใส่ไว้ก็ได้นะครับ เออ ผมจะไป โอ้ เอ้ย เดี๋ยวผมลืมใส่ jetpack เป็นนะ ทันปะวะ ผมลืมใส่ jetpack โอ้ my god โอ้โห แล้วลงอย่างไกล โอ้ยเนาะ อะไรของผมวะ โอเค เรื่องขำวันนี้ตกตายเพราะไม่ได้ใส่ jetpack ไป ลงไปเลย โอ้ โอเค อุ้ย โอเค ได้ ได้คืนละ ขึ้น ขึ้น ขึ้นเลย ขึ้นเลย <laughs> ไม่เอาละ ไม่เอา ลืมใส่ jetpack ไม่ได้ละ ลืมใส่ jetpack ได้ยังไง ผมนี่ก็ โอเค เดี๋ยวเราจะ โอเค วางไว้อย่างนี้นะครับ ก็วางไว้อย่างนี้ จะได้แบบว่าเก็บได้เนาะ โอเค ตอนนี้เราสามารถ ไม่ใช่ ไม่ได้จะโยน จะเอามาใส่อันนี้ จะได้ดูเป็นชุด netherite ทั้งตัวนะ โอเค โยนทิ้งไปเลย <laughs> ไม่ไหวละ โอ้ เสีย self เลยเมื่อกี้ โคตรเซ็ง จึ๊บ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสองสาม สี่สิบห้าสิบหก โอเค แล้วก็สมุด enchant เอ้ย ไม่ใช่โต๊ะ enchant อันนี้ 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 แล้วก็สมุดไปไหนแล้ววะ นี่ เออ จบ โอเค เรามาวางตรงนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราจะ enchant ชุดใช้ lapis นะครับ นั่นไงผมว่าแล้ว มอนมันเกิดก่อน ไอ้นี่ ก่อนปลาหมึก lapis lazuli มีไหมอะ มีปะวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย ผมไม่มี lapis นี่หว่า เออว่ะ ผมลืม lapis เป็นซะสนิทเลย What the ก็ว่าอยู่ใครกินยาวะ นี่ดาบเทพ เราไม่ต้อง enchant เลย อันเนี้ย เรามีตังค์ <laughs> เราเรามีตังค์ทุกคน เราทำอะไรก็ได้ เรามีตังค์โอเค redstone มาแล้ว แต่ขอ emerald ก่อนนะ ขอ emerald ก่อนนะ เอามาปั่นก่อน <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ มานานๆที ต้องเอา ต้องจัด โอเค แล้วก็ดาบเพชรใช่ไหมนาย ไหน ขอแลกหน่อย นี่ฮ่า โคตรอภิมหาดาบ เยี่ยม ทีนี้ขอทดสอบเลยนะ ไม่ตายด้วยนะ ทีเดียวไม่ตายได้เหรอวะ เอ้า แล้วลามาไปไหนวะ เออ ช่างมัน อันนี้โหโคตรคุ้มอะ Unbreaking ห้า ใช้ไปเถอะ ก็เดี๋ยวเราต้องทำให้ให้ เอ็น พี ซี ทำอาชีพนะครับผม เป็น cleric อันหนึ่ง แล้วก็ Librarian อันหนึ่ง ผมอยากได้หนังสือ Mending อะ ใช้ Librarian ละกัน cleric จ๋า ทำอาชีพ cleric หน่อย ใครก็ได้ โอเค เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน เอาเนื้อเน่า เนื้อเน่าเรามีเยอะ เอามาแลก อันนี้มี mending ด้วยนี่หว่า เออ โคตรดี ไม่มีวันพัง ซ่อมแซมตัวเองได้ตลอด โอ้เลเวล เสียดายเลเวลอ่ะ เออ ตายเมื่อกี้ไม่ให้ออกหรอก โอเค ขอซื้อ lapis หน่อยครับ ขอบคุณครับ แต่ลืมไปว่าเลเวลหมดแล้ว <laughs> ลืมไปว่าเลเวลหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย แต่ไม่ก็ได้เราฟาร์มเลเวลแป๊บเดียวทุกคน ผมโยนหัวพวกนี้ทิ้งแล้วกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้อะรอ monster เลยนะครับ อันนี้ผมไร้วี่แววปลาหมึกจริงว่ะ สงสัยต้องเอาทิ้ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาหา Librarian Mending กันนะครับผม อยากทำงานเปล่า ไม่มีใครอยากทำงานเลย อ๋อ อยู่นี่ Night Vision เอ่อ จริงๆเราไม่ต้องใช้นะ เพราะว่าเรา เอ่อ เราปักไฟหมดแล้วว่านาย เอ้ย มันมี enchant แปลกๆด้วยผมเพิ่งเห็น โอเคได้ Emerald แล้ว เยี่ยม เอ้ย แมว อยากได้แมวส้มว่ะ ขอแมวส้มเพิ่มอีกตัวละกัน มาเร็ว กินปลาไหม อุ้ย ทีเดียวเอง เยี่ยม แมวส้ม แมวส้ม เยี่ยม มีแมวสามตัวแล้วตอนนี้ <laughs> เรามันทาสแมวอะเนาะ แมวส้มต้องมีติดบ้านไว้สักตัวหนึ่ง ว้าไม่ได้อีกแล้ว มันหายากหาเย็นจริงๆ <sighs> ท้อเลย <laughs> รู้สึกท้อจังเลยแล้วทำไมมอนมันมีแค่นี้ล่ะเนี่ย ไหนดูซิมีอะไรบ้าง ยังไม่มี Netherrack กับ Soul Sand อันนี้คือได้จากผึ้ง Netherrack ใช่ไหม ตอนนี้ enchant ได้อย่างหนึ่งแล้วนะครับผม ไปเราไป enchant สักอันหนึ่งแล้วกัน เอาหมวกมา โอ้โห เกลือ เกลือแบบเกลือเลยอะ <laughs> เกลือมากๆ โอเค ได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม อุ้ย Feather Falling สีน่าสนใจ เอาเลยละกัน Fire Protection <laughs> Oh no ทำไมมีแต่กากๆเนี่ยไป enchant อีกอันแล้วก็ปิดคลิปดีกว่านะทุกคน โอ้ โอเคอยู่ ก็เป็น protection กับ unbreaking ก็โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็วันนี้ เอ้ย ทำไมค้าง เดี๋ยว <laughs> ค้างตอนจะปิดคลิปเลยนะ โอ้ ตกใจหมดเลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็เราได้จุดคัดแยกไอเทมมาใหม่แล้วนะครับผมก็ผมได้เอ่อทำเครื่องสกัดเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ให้มันรันอัตโนมัติไปเลย ก็คือผึ้งที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยเอ่อเป็นผึ้งที่ผลิตไอเทมทั้งหมดเลยนะครับผมไม่มีผลิตของเหลวนะ ก็ถ้าผมอยากได้ของเหลวอะไรก็ผมคงจะต้องเลี้ยงแยกนะครับผมในอนาคตเนาะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ